มาครับ rare item อีกหนึ่งคันหนึ่งในร้อยรถคันนี้เสี่ยยะเสียมาขายพี่น้องกับ Isuzu โกซีรีส์ สี่ ประตูนะครับนะแอร์เย็นมีเครื่องเสียงแล้วรถสภาพหนึ่งในร้อยหนึ่งในร้อยจังไดพี่น้องตามเสี่ยยะมาเบิงชุดสีนี่ต้องบอกว่า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
งามกว่ารถใหม่บ่ได้สี
เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฮะ
สีงามกว่ารถใหม่
สีงามงามกว่ารถข่อยอีกเอาเอาอีนี้งามกว่ารถไอไอ
<laughs>
เสี่ยยะไอรถเชฟเสี่ยยะนี่ครับปีสิบเจ็ดชุดสีตรงเนี้ยไม่มีริ้วไม่มีรอย รถเสี่ยยะเนี่ยรถเชฟจอดอยู่บ้าน
เออ
บ้านเลี้ยงไก่ไก่ขึ้นมันขูดมันหยังจนแบบทั้งไก่ทั้งแมวจนแบบเขาแบบว่าเออ
เออ
เดี๋ยวกูปลูกบ้านใหม่แล้วกูสิเอารถกูไปขัดสีไปเฮ็ดสีใหม่หรอวะเออคือสีแบบว่าสภาพรถเสี่ยยะสู่คันเนียบ่ได้เลยรถคันนี้สีสวยมาก เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วเบิ่งไฟ ไฟบ่มีเหลืองนะครับรถคันนี้ อ่าเป็นรถข้าราชการ
อืม
ต้องบอกว่าเป็นรถข้าราชการอยู่จังหวัดสระแก้วนี่แหละครับเจ้าของดูแลรถดีมากกระถามเพื่อนละอ่าใส่รถอีหยังอยู่ละพ่อ พ่อใส่รถอันนี้ รถข้าราชการ
รถ
ใส่รถข้าราชการ
อ่า
ก็บ่มีเวลาขับรถเจ้าของหรอก
อ่า
อ่าขับอยู่อาทิตย์ละเทื่อ ขับออกมาได้เออส่วนที่เหลือไม่ได้ขับเลย
<laughs>
แล้วดูแลรถดีมากยางนี่เบิ้งดอกยางนี่เบิ้งดอกยาง ลุยขี้ตมขี้โคลนซื่อๆเด้อพี่น้องแต่ยางนี่หัวแต่เปลี่ยนมาใหม่
อ่า
ว่ายังสั่นยังสี่เลยยางหัวแต่เปลี่ยนมาใหม่เบิ้งดิ ไอตัวไฮแลนเดอร์ตัวสติงกงสติกเกอร์มันเนี่ยโอ้งามแฮงฟิล์มกับงาม ฟิล์มกับงามไม่แค่แสนเจ็ดแล้วรถหอมมากรถหอมมากบอกเลยรถหอมมากมีเครื่องเสียงเบิ้งหัวเกียร์เนี่ยเป็นอย่างเบิ้งเบาะ เบิ้งเบาะบ่มีช้ำดูดิไอ้ตัวเนี่ย เวลาเขานั่งขอศอกเนาะ
อืม
ขอศอกเข้าถู
อืม
ขี้เหงื่อขี้ให้ขี้ไข้เขาเขาถูอ่ะ
อืม อ่า
มันจะต้องมีห้อยขี้เกลือ
อ่า
มันจะต้องมีห้อยขี้เกลืออันนี้บ่มีพี่น้อง มือเขากายอยู่พี่น้อง มันต้องมีห้อยขี้เกลือ
อ่า
อันนี้บ่มี งามแฮงกระจกปรับไฟฟ้าพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยงามแฮงแล้วเบิ่งพวงมาลัย มือเขาจับอยู่มือเขาลูบอยู่มันต้องมีห้อยขี้เกลือ
อืม
พี่น้องเบิ่งงามบ่
โอ้ บ่มีรอยเลยครับ
เอาพี่น้องเบิ่งหลังคาต่อพี่น้องหลังคา นึกว่าเปลี่ยนหลังคามาใหม่พี่น้อง
ปัดโธ่
ป้าดห้อยห้อยลงยันลงอักขระบ่มีบ่มีเลยเบิ่งดิบ่มีเลย
ฮอยดูดบุหรอกบุหรี่บุ
บ่มีเลย
<laughs>
เอองามแหงแล้วพี่น้องเบิ่งพื้น เบิ่งพื้นเบิ่งผมพี่น้องเบิ่งพื้นเบิ่งผมงามแหงอ่ะพี่น้องเบิ่งนี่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 เบลเบลนะครับออกสำเนียงภาษาอังกฤษหน่อยเบลเบิ่งดิ งามบ่
งามครับ
อันถ้ารถปีใหม่นี่ดำขี่ไห้ก็รถคันนี้อีกเด้
ปีใหม่ๆถ้ามองบ่เห็นเบลแล้ว
มองไม่เห็นเบลเลย อันก็อันก็ว่าเถอะไว้เนาะเอองามแหงว่าวแล้วก็ว่าวงามอีหลีรถคันนี้งามอีหลีพี่น้องเอ๋ยเอาเบิ่งฟังนี่นะ
<laughs>
เบิ้งบอดิ บ่มีช้ำบ่มีห้อยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเบิ้งห้อยขี้เกลือบ่มี ดูแลรักษาดีพร้อมแถมโฮมให้หนึ่งคันอ่าอันนี้เสี่ยยะเอามาบ่ทันได้ล้างเด้อพี่น้องเด้อเอามาบ่ทันได้ล้างนะโลบามีมาพร้อมงามบ่พี่น้อง
โคตรงามเลยครับ
อ่าพี่น้องเบิ่งสติกเกอร์ สติกเกอร์แท้จากศูนย์นะนี่ โกซีรีส์เครื่อง สองจุดห้า อีกต่างหากนะครับถูกใจพี่น้องบ่น้อ เออก็สิถูกใจหรอมั้ง ประดับยนต์มีพร้อมนะครับเบิงไรเนอร์เอาเบิงไรเนอร์ ไรเนอร์นี่บอกว่า งามกว่ารถเสี่ยยะอีกรถเสี่ยยะเชฟปี สองพันสิบเจ็ด นะครับขับอยู่อะเชฟปี
เออ
สองพันสิบเจ็ด
เจ้าไปทุกอย่างไหมรถเจ้า
บ่ได้บรรทุกหยังหรอก
เออ
น้ำเกียร์ไปเกียร์มาไกลขึ้นเคลียร์ขีดห้อยขิวห้อยรถกูเป็นห้อยหมดทุกมือนี่เออ นี่งามแหง สีต้องบอกว่า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อีหลี งามแหง อ่ะดิ รถรับประกันเลยบ่มีเขียวบ่มีชนบ่มีต่ำพี่น้องเอ้ย นะเบิ่งดิเครื่องเสียงปีแอมเดือนวันอ่าครบ อ่าหัวนงหัวน็อตร่องแก้มเดิมหมดพี่น้องนะครับ เดิมหมด พี่น้องมาเบิ่งของเครื่อง สภาพหนึ่งในร้อยเสี่ยยะกล่าวว่าเลย เครื่อง ไอ อ่า สองจุดห้า ดี ดี ไอ ไอเทค นะครับอ่าเบิ่งดีเพจ หมุดชมพูหัวน็อตเป็นไหนหัวน็อตงามบ่
เดิมหมด เดิมหมดเลยครับ
ฝากระโปรงงามบ่
เดิมหมดเลยครับ
เครื่องดูดิน้ำมันไหลน้ำมันเยิ้มบ่
บ่มีเลยครับ
งามแฮงพี่น้องเอ้ยดูดิสติกกุงสติกเกอร์อยู่ครบ อยู่ครบ จบเงินสดแล้วคันนี้พี่น้องเอ้ย สองแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท นะครับ ราคาแบบพอใจกันเอาแบบว่าทั้งสองฝ่ายพอใจซื้อพอใจขายนะพี่น้องนะต่อรองได้ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทราคาแบบเสี่ยยะไม่ได้เฝ้าขายนะครับนะต่อรองเสี่ยยะได้มาพูดมาคุยมาร่องขับรถก่อนจบที่เท่าไหร่อยู่ที่แบบว่าเฮาสองคนพอใจกันโอเคป่ะพี่น้อง
โอเคครับ
เอาถ้าอยากได้รถราคาเงินสดอยากได้รถปีเก่าแน่เอาไปเขาให้เขาหน้าเขาสวนหรือเอาไปใส่แบบพอดีพอดีนะครับคิดพ่อเสี่ยยะ แชร์ให้เสี่ยยะมีหมูมาซื้อมาจองเอาเขาไม่เสี่ยยะนี่เอาไม่เสี่ยยะซื้อเอาไม่เสี่ยยะขายเดี๋ยวเสี่ยยะจัดให้นะครับกดไลค์กดแชร์ไปพี่น้องเอ้ยเอาแชร์ไปวัยรุ่นแก้ว